วันนี้นะครับจะมาให้ดูนะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับ เนี่ยเป็นชุดปัดน้ำฝนเลยนะครับทั้งทั้งตัวก้านนะครับทั้งทั้งตัวใบนะครับอันนี้คือก้านยกชุดนะครับ อันนี้คือใบนะใบก็คือตัวที่เขาชอบซื้อมาเปลี่ยนกันนะครับมันจะมีแยกขายนะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับ อ่ะทีนี้เรามาให้ดูเป็นชุดก้านเลยตัวนี้นะครับ อ่าเป็นของนะครับที่ผมเปลี่ยนไปรอบที่สองนะครับรถผมเป็น ดีแม็กซ์ นะครับ ดีแม็กซ์ ออกปีห้าสิบนะครับจดทะเบียนปีห้าสิบเอ็ด ดีแม็กซ์ Gold Series นะครับก็ไล่เวลาดูด้วยกันนะครับว่ามันออกมาได้ประมาณกี่ปีนะครับตอนนี้รถวิ่งได้ประมาณ สามแสน กว่าโลนะครับ ตอนที่ผมเปลี่ยนใบครั้งแรกผมไปซื้อจากร้านเดิมก็คือใบนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ของที่ติดรถนะครับอันนี้คือยี่ห้อเดียวกับของติดรถแต่ผมเปลี่ยน เมื่อสมัยประมาณ ช่วงแสนห้านะครับถ้าจำไม่ผิดนะประมาณสักแสนห้านะใบมันเริ่มเสื่อมนะปัดไม่ค่อยดีก็เริ่มเปลี่ยนตอนประมาณแสนห้าครับตอนนี้รถผมวิ่งสามแสนกว่าไอตัวติดรถเนี่ยจะเป็นยี่ห้อนี้เลยนะครับคือร้านแนะนำมาก็คือตัวนี้นะครับ ตั้งแต่นั้นมาก็ใช้ยี่ห้อนี้ตลอดเพราะว่ามันอึดนะครับนี่เลยนะครับจำยี่ห้อไว้สำหรับท่านที่อยากจะเปลี่ยนก็ไป nwb นะครับตัวนี้ ยี่ห้อเดียวกับตัวที่ผมได้มาเลยนะครับ ตอนนั้นนะครับมันของติดรถจะเป็นสิบเก้านะครับ สิบเก้า ยี่สิบเอ็ดนะครับนี่ครับรวมกันได้สี่สิบนิ้วนะครับแต่ทีนี้ตอนนั้นร้านรู้สึกว่าเขาให้ ตัวนี้มาก็คือเป็นตัวสิบแปดนะครับ นะครับ ตัวสิบแปด กับยี่สิบสองนะครับก็รวมกันได้สี่สิบนะครับไอตัวสิบเก้ากับตัวสิบแปดเนี่ยมันแตกต่างตรงไหนก็คือว่า ถ้าด้านคน นะครับด้านคนฝั่งคนนั่งด้วยนะถ้าเป็นสิบแปดอ่ะ วิสัยทัศน์การมองก็จะหายไปนิ้วหนึ่งนะอันนี้ไม่มีปัญหานะครับแค่นิ้วเดียวนะครับแต่ของผมเลือกที่จะใช้ด้านขวานะครับฝั่งคนขับ เป็นเบอร์ยี่สิบสองเพราะว่า ตัวเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะมันมันแคบไปนิดนึงก็เลยเปลี่ยนเป็นเบอร์ยี่สิบสองนะครับให้เราคนขับเนี่ยเห็นชัดเจนส่วนคนนั่งด้วยเนี่ยให้ให้มันเป็นอ่าให้มันเป็นที่สิบแปดนะครับก็ให้เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะครับอ่ะนี่มาให้ดูนะครับ ทำไมถึงเลือกยี่ห้อนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกไว้ว่ารถรถผมเนี่ยออกมาได้นะ อ่าตอนนั้นได้ประมาณแสนกว่าโลเนี่ย ก็คือเฉลี่ยแล้วตอนนี้ปีหกสามตอนนั้นก็ประมาณ อ่าสี่ห้าปีอะไรราวๆนี่แหละประมาณแบ่งครึ่งเลยตอนนั้นใบปัดมันเริ่มเสียก็เลยไปซื้อร้านร้านแนะนำตัวนี้มานะครับ นี่เลยนะครับยี่ห้อนี้เลยนะครับก็เลยมาแนะนำให้ดูเผื่อคนต้องการไปซื้อมาเปลี่ยนก็ นะครับลองเลือกยี่ห้อนี้ดูเพราะว่าราคามันไม่แพงนะครับ คู่สามร้อยห้าสิบนะครับ ร้านอะไรนะครับถ้าเป็นถ้าเป็นใน Shopee Lazada หรือว่าร้านร้านขายอะไรทั่วไปก็แถวบ้านก็ลองไปหาดูครับอาจจะแพงไปนิดถูกกว่านี้ ก็ก็แล้วแต่ร้านที่เขาจะขายเพราะบางทีเขารับมาราคาไม่เท่ากันนะครับ อาจจะแตกต่างกันบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ราคากลางๆก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับคู่ละ สามร้อยห้าสิบนะตัวนี้ได้มานะครับอันนี้คือราคามาเปลี่ยนเองนะครับ นะครับถ้าใครได้ถูกกว่านี้ยิ่งดีนะครับตัวนี้นะครับ นะครับ อ่ะจะมาให้ดูนะครับตัวนี้ เป็น เนี่ย ตัวนี้ แบบตะขอเกี่ยวมาตรฐานทั่วไปนะครับของรถ ดีแม็ก นะครับ อ่าแล้วก็รถทั่วๆไปบางรุ่นหลายรุ่นด้วยนะครับตัวนี้ ตัวนี้ข้างนี้ก็อย่างที่ผมบอกผมเลือกที่สิบแปดก็คืออ่าเดิมๆของ อ่ากูซีรีส์สิบเก้านะครับครับอันนี้คือข้างคนที่นั่งด้วยเรานะเบาะข้างนะครับแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็คืออ่าข้างคนขับนะครับ ครับก็ เดี๋ยวดูเบอร์ก่อนนะครับเห็นไหมครับ อ่านี่ครับ standard ของผมรุ่นนั้นก็เป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับตัวนี้ผมปรับเปลี่ยนเป็น เบอร์ยี่สิบสองนะครับเพราะว่าผมชอบคือมันกว้างมานิ้วหนึ่งนะครับมันยาวมานิ้วหนึ่งก็ วิสัยทัศน์ในการคนขับเนี่ยก็จะโอเคส่วนคนนั่งนี่ไม่เป็นไรนะครับ นั่งนั่งด้วย นั่งด้วยหลับด้วยนะครับไม่เป็นไรนะครับ ก็ นั่งนั่งหลับหลับก็ไม่ต้องดูอะไรเยอะครับ <laughs> คนขับเฉยๆหายไปแค่ไปแค่นิ้วเดียวนะครับนะครับก็ประมาณนี้เลยผมจะมาให้ดูข้างกล่องนะครับ นะครับข้างกล่องก็จะบอกความยาวนะครับ นะครับมีทั้งเซนทั้งนิ้วนะครับ นะครับแล้วก็ด้านหลังกล่องก็จะเป็นภาษาอังกฤษด้วยและมีภาษาไทยด้วยนะครับ ภาษาไทยเขาได้บอกว่ายางปัดน้ำฝนรุ่นนี้เคลือบสารกราไฟต์นะครับ ตัว